โอ้คำถามแรกน่าเห็นใจครับคุณหมอ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับปัญหาอยู่ที่ว่าผมอยู่กับภรรยาครับ ผมเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า ปี ภรรยา สี่สิบเก้า ปี แต่ว่าเธอบอกว่าหมดความต้องการทางเพศแล้ว
อืม
จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรได้บ้างครับ ให้มันลงตัวจะมีอะไรกันก็มีได้นะครับ แต่ผมกลัวภรรยาเนี่ยต้องฝืนใจ กลัวเธอจะไม่มีความสุขครับ
อืม
จะแก้ที่ภรรยาได้ยังไงบ้างครับสำหรับผมตอนนี้เนี่ยขออาทิตย์ละครั้งก็พอแล้ว
อันดับแรกหมอว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เจอได้ในผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน
อืม
ค่ะ
ก็คือพอฮอร์โมนเขาเริ่มตกเนี่ยบางทีก็จะมีเรื่องอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนที่ทำให้ไม่สบายตัว
อืม
ครับ
ด้วยหนึ่งอย่างที่สองฮอร์โมนที่ตกเนี่ยมีผลต่อความต้องการทางเพศอยู่แล้วความต้องการทางเพศก็จะลดได้
อืม
อืม
ก็จะมีเป็นบางส่วนที่ความต้องการทางเพศเยอะขึ้นแต่ว่าก็เจอได้ไม่มากส่วนใหญ่ก็จะลดลงเพราะว่าช่องคลอดก็จะแห้งทำให้ตอนมีกิจกรรมเนี่ยก็เกิดการเจ็บหรือว่า
ค่ะ
อืม
ไม่สบายตัวได้ง่ายความสุขตอนการแสดงความรักทางร่างกายก็อาจจะลดลงก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความต้องการเนี่ยลดลงไปด้วย
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าความรู้สึกที่ไม่อยากเนี่ยมาจากประสบการณ์ที่ตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเช่นรู้สึกว่าช่องคลอดแห้งไม่กระชับเหมือนเดิม
ก็เจ็บนะคะ
พวกนี้แก้ไขได้สมมติถ้าช่องคลอดแห้งมันก็มีเป็นพวกสารหล่อลื่นที่
อืม
ค่ะ
ครับ
เราสามารถใช้ได้ก็จะได้ไม่เจ็บก็จะได้ smooth ขึ้น
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาเรื่องช่องคลอดไม่กระชับเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ไปกระชับช่องคลอดได้โดยไม่ต้องผ่าตัดหรือถ้า
อืม
อืม
เกิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ทำให้เหมือนกับซึมเศร้ารู้สึกร้อนวูบวาบนอนไม่หลับอารมณ์หงุดหงิดง่ายเหมือนที่คนไข้บางคนมาหาเนี่ยพวกนี้ก็ไปปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ได้เลย
ครับ
นะคะก็ตรวจระดับดูฮอร์โมนปุ๊บถ้าฮอร์โมนมันตกมากและอาการเป็นค่อนข้างเยอะแบบนี้แล้วก็สามารถรักษาโดยการใช้ฮอร์โมนทดแทนได้ในช่วงสั้นๆ
อืม
ค่ะ
เพื่อให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การปรับฮอร์โมนเราสามารถจะปรับได้ถึงอายุสักเท่าไหร่คุณหมอ
ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็ความต้องการของคนไข้ด้วยค่ะพี่ภูมิเพราะว่าเวลาเราใช้ฮอร์โมนเนี่ยฮอร์โมนก็มีทั้งฮอร์โมนผู้ชายซึ่งบางทีเราเอ่อก็เชื่อว่าอาจจะไปช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศได้
ครับ อือฮึ
อืม
มีฮอร์โมนผู้หญิงที่
ครับ
ในวัยทองก็คือหมดไปเลยพอให้ฮอร์โมนผู้หญิงไปผิวพรรณก็จะชุ่มชื้นขึ้น
อือฮึ อืม
ช่องคลอดที่แห้งเนี่ยก็อ่ะ
ชุ่มชื้นขึ้น
กลับมาชุ่มชื้นขึ้น
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของก้อนเนื้อหรือพวกมะเร็งเต้านมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเหล่านี้ไว้ก่อนล่วงหน้าด้วย
อืม
ค่ะ
ก่อนจะรับการรักษานอกจากนั้นคุณหมอก็อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นเช่นมีประวัติโรคประจำตัวอะไรไหมมีเรื่องของประวัติในครอบครัวที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ครับ
อืม
เพราะเวลาเราใช้ยาอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงแหละแต่ถ้าเป็นในช่วงระยะสั้นๆมีการติดตามกับแพทย์อย่างต่อเนื่องก็ไม่มีปัญหาค่ะก็ปลอดภัยความน่ารักของคู่นี้คือคุณผู้ชายอ่ะใส่ใจคุณภรรยา
ใช่
แต่ว่าถามกันดูคุยกันดูว่าเอ้ยเราต้องการแบบอาทิตย์ละหนนะไหวไหมถ้าไม่ไหวเป็นเออเป็นเพราะอะไรเจ็บช่องคลอดหรอหรือว่าอะไรคุยกันดูเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงเขาไม่ได้โอเคเรื่องของการสอดใส่จริงๆก็มีอีกตั้งหลายวิธีใช่ที่จะช่วยให้คุณผู้ชายเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อบรรลุหรือว่าสำเร็จเป้าหมายได้นะคะ
อืม มีตัวเลือก อืม
รักคืออะไร